ใช้สิทธิ์การทำฟันก่อนหมดสิทธิ์ปี 2563 สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง สำหรับผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ทำฟัน รีบใช้สิทธิ์สำหรับสิทธิ์ทำฟันปี 2563 นะครับ ก่อนหมดสิทธิ์ ถึงแม้ว่าปีงบประมาณของทางราชการจะหมดปีงบประมาณเมื่อสิ้นเดือนกันยายนนี้ และเริ่มปีงบประมาณใหม่สำหรับเดือนตุลาคมแล้วก็ตาม ซึ่งสำนักงานประกันสังคมไม่ได้นับปีงบประมาณแบบนั้นนับถึงสิ้นปี 2563 สำหรับกรณีทำฟันปี 2563 หากผู้ประกันตนไม่ใช้สิทธิ์สิ้นปี 2563 ก็ถือว่าหมดสิทธิ์กันนะครับ และมาดูวิธีเช็คสิทธิ์กรณีทำฟันและที่เกี่ยวข้องมารับชมได้ภายในคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและการพัฒนารูปแบบในการจัดทำคลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆท่านหลายๆคน อย่างไรช่วยกดแชร์ส่งต่อให้กับอีกหลายๆท่านหลายๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมในฐานะที่เป็นมนุษย์เงินเดือน สิทธิ์ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือสิทธิประกันสังคม ก็เพราะว่าเป็นเงินที่เราเสียไปทุกๆเดือน อย่างน้อยก็อย่าลืมรักษาสิทธิ์ด้วยการเบิกค่าทำฟันด้วยนะครับ ที่ล่าสุดคลินิกปิดไปหลายเดือนในช่วงโควิด 2019 และเพื่อเป็นการรักษาประโยชน์ ก็อย่าพลาดที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์การรักษาการทำฟัน เช็ควงเงินคงเหลือ เพื่อจะได้ไปตรวจสุขภาพฟันประจำปีกันนะครับ ซึ่งสำหรับสิทธิ์ของกรณีทำฟันที่ทางสำนักงานประกันสังคม ให้สิทธิ์เฉพาะกรณีการถอนฟัน การอุดฟัน การขูดหินปูน และผ่าฟันคุด ให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับค่าบริการทางการแพทย์เท่าที่จ่ายจริง ตามความจำเป็น แต่ไม่เกิน 900 บาทต่อปี ผู้ประกันตนไม่ต้องสำรองจ่าย แต่จะจ่ายส่วนเกินเท่านั้น เช่น ไปบริการขูดหินปูน เสียค่าบริการไป 1,200 บาท ให้ผู้ประกันตนจ่ายส่วนเกิน 300 บาทเท่านั้น สำหรับกรณีใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้ มีสิทธิ์ได้รับค่าบริการทางการแพทย์ เท่าที่จ่ายจริง ไม่เกิน 1,300 บาท ถึง 4,400 บาท ภายในระยะเวลา 5 ปี ซึ่งต้องรีบเช็คสิทธิ์ รีบไปใช้ก่อนสิ้นปี 2563 นี้กันนะครับ สำหรับวิธีการเช็คเงิน หรือ สิทธิประโยชน์สำนักงานประกันสังคม รวมถึงเช็คสิทธิ์การทำฟันสำหรับผู้ประกันตนสามารถเช็คได้ที่แอปพลิเคชันประกันสังคม ซึ่งตอนนี้สำนักงานประกันสังคมมีแอปพลิเคชัน SSO Connect เอาไว้ให้เช็คสิทธิ์ได้ผ่าน Android และ iOS สามารถใช้ได้ตั้งแต่การตรวจสอบสิทธิ์ ตรวจสอบเงินสมทบ ค่าทำฟัน ค่ารักษาพยาบาลไปจนถึงการเปลี่ยนโรงพยาบาลประกันสังคม หรือหากใครสะดวกจะเปลี่ยนเป็น Wallet ใช้แทนเสมือนบัตรจริง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนตามด้วยรหัสผ่าน ซึ่งเราคิดว่ารหัสผ่านทุกคนอาจจะจำไม่ได้ ดังนั้นให้กดลืมรหัสผ่านเพื่อรอรับ OTP หลังจากนั้นเข้ามาแล้วก็สามารถเช็คยอดเงินสมทบชราภาพ และสิทธิ ต่างๆของสำนักงานประกันสังคม รวมถึงกรณีทันตกรรม หรือทำฟันคงเหลือได้เลย และก็สามารถดูโรงพยาบาลที่สังกัดอยู่ รวมถึงอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ เช่น เงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน การเบิกสิทธิประโยชน์ต่างๆ ในกรณีการเบิกที่ใช้สิทธิ์ กับสำนักงานประกันสังคม ค่าทันตกรรม 900 บาทต่อปี การเปลี่ยนโรงพยาบาลและข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของสำนักงานประกันสังคม และหากใครเช็คยอดเงินสมทบไปแล้ว บางเดือนไม่ถึง 750 บาท ก็ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับผู้ประกันตนที่มีฐานเงินเดือนเกิน 15,000 บาทขึ้นไป เพราะจะมีช่วง 3 เดือนที่ลดเงินสมทบเหลือเพียงแค่ 2% เท่ากับ 150 บาท แต่ถ้าหากเดือนไหนหายไปลองติดต่อนายจ้างหรือฝ่ายบุคคลดูได้นะครับ เผื่อว่าจะมีการตกหล่นจะได้ต้องไม่เสียประโยชน์กันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชม ส่วนสำหรับข่าวเรื่องของการคืนเงินชราภาพประกันสังคม ทางช่อง YouTube HR Channel จะทำการสรรหาติดตามข่าวมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อย่างไรอย่าลืมกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการคืนเงินชราภาพ และข่าวสารสาระน่ารู้อื่นๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ